BMW X3 อาการเป็นไงฮะ X3 ครับออกมาแล้วหัวฉีด นี่ครับเป็นหัวฉีด X3 มีร่องรอยการส่งร้านหัวฉีดมาบ้างแล้วนะฮะ รหัสหัวฉีดแบบนี้ ดูฮะ การล่วงเร็วขนาดนี้ครับล่วงเร็วขนาดนี้เดี๋ยวเรียกพี่เขามาดูดีกว่าเฮียครับเฮียครับมาดูหน่อยฮะเอาเห็นแล้วนะโอเค <laughs> น้ำมันหัวฉีดของ BMW นะครับ อันนี้เป็นปลายใหม่ปลายที่ CC ควรจะได้นะครับ36 cc เทียบกับปลายอื่นๆปลายน้องๆเขานะฮะก็จะอยู่ต่ำอยู่20 20 20ฝ่าเพราะนั้นรถวิ่งไม่ออกอืดนะครับเป็นที่ตัวนี้แล้วก็แรงดันร่วงด้วยถึงว่าทำไมแรงดันร่วงเร็วแต่ควันไม่ดำก็เพราะนี่นะฮะน้ำมันมันน้อย พอน้ำมันมันน้อยกับไหลกลับที่เร็ว มันเลยทำให้มัน balance กันควันไม่ดำถ้าปกติแล้วน้ำมันเยอะเยอะอย่างสูบนี้นะครับถ้าน้ำมันเยอะ แต่ไหลกลับเร็วแบบนี้ควันดำปิดปี ก็ไม่รู้จะเรียกว่าโชคดีหรือว่ายังไงทั้งซ่อมต้นและเปลี่ยนปลายนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าแรงขึ้นจริงหรือเปล่า นี่ช่างก็ทำการซ่อมนะครับปรับตั้งอยู่ อย่างขยันขันแข็ง ซ่อมนะครับ BMW X3 ไหลกลับต้องนิ่งกริบแบบนี้ CC ต้องได้แบบนี้ BMW X3 ครับเดี๋ยวดูจังหวะการไต่รอบขึ้นไปนะฮะ หน้านี่ลอยขึ้นมาเลยฮะ เป็นไงครับเป็นไงครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมต้อร้านหัวฉีด BKK ฮะตอนนี้หลังจากซ่อมเสร็จ มีเปลี่ยนปลายซ่อมต้นนะครับไหลกลับเร็วมากแต่ว่า CC ที่ได้มีแค่จึงเดียวครึ่งเดียวก็เลย ทำให้ควันไม่ดำควันไม่ดำเพราะน้ำมันไม่มีแต่ว่า ส่วนของไหลกลับมันเร็ว ก็ซ่อมไป จัดการให้เรียบร้อยนะครับก็ลูกค้าพารถมาให้ทำถึงที่กันเลย ก็เพื่อนๆที่รถมีอาการประมาณนี้นะครับวิ่งไม่ออกเร่งไม่ขึ้น วิ่งแปลกๆอัตราลดน้ำมันจ่ายน้อยแต่กลับกินน้ำมันมากขึ้นนะฮะเพราะว่ารถมันไม่มีพละกำลัง ก็ติดต่อสอบถามมานะครับร้านอยู่พุทธมณฑลสาย2ซอย 21/1 แยก 8 หรือพิมพ์ใน Google Map นะครับแล้วก็ในคอมเมนต์ผมไม่ค่อยได้ตอบนะครับจะเป็น AI อัตโนมัติตอบไป ก็ไงก็โทรมาสอบถามแล้วกันนะฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ